ครับ ผมก็ได้อธิบายนะครับ อันก๋านอันเขียนค่าวนะฮะ ในบาทขึ้นต้นนะครับ ของค่าวโบราณนะฮะ โดยเฉพาะไอ้ค่าวอันของพญาพรหมเนาะ ตี้เปิ้นมาเขียนนะฮะ อันนี้ผมจะอู้เถิง กล่าวเถิงอันค่าวโบราณนะ ตี้ฮู้หันมานะครับ อย่างค่าวหงส์หินเนี่ย มันเป๋นค่าวต้นตำรับของพญาพรหมเปิ้น แล้วก็หันก่อ แล้วก็มันยังมีแถมมันค่าวอันตี้มันป๋ายๆ ลงมา หลังจากนั้นก็มีค่าวพระอภัยมณี หันก่อ อันนี้มันก็ ผมวันนี้จะมาหื้อมาดูนะครับ เฮาก็ฮู้ไปแล้วนะครับ อันสองต๋อนนะครับ สองต๋อนก็คือ ก๋านขึ้นต้นน่ะ ด้วยบาทขึ้นต้นน่ะนะ เปิ้นเขียนกั๋นอย่างใดนะครับ เฮา ก่อนตี้เฮาจะไปเถิงอันไอ้บาทตี้สองนะครับ บาทตี้สองก็คือเป๋นบาทก้อมนะ บาทก้อม ค่าวก้อมนะ เดี๋ยวเฮาก็อู้กั๋น เฮาเอามาอู้อันนั้น อันบาทขึ้นต้นหื้อมันจบไปก่อนนะ เฮาไปก่อยแล้วครับ ไปก่อย ไปก่อยนะ เฮามาทบ หันก่อ อันเก่าตี้ต๋อนแรกนี่ตี้อู้ไปนะก็หันก่อ ไอ้ค่าวอัน ค่าวบาทขึ้นต้นโดยปกติแล้วมันก็จะเป๋นอี้ หันก่อ อันต๊ายวรรคตี้นึ่ง หันก่อ มันจะลงด้วยเสียงจัตวาหรือสามัญ หันก่อ ต๊ายวรรคตี้สอง จะต้องลงด้วยเสียงตรียาวหรือเสียงตรีสั้น หันก่อ อันต๊ายวรรคตี้สามจะต้องลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง หันก่อ หันก่อ แล้วก็มาเถิงต๊ายวรรคตี้สี่เนี่ย มันจะต้องลงด้วยเสียงจัตวานะครับ จะเป๋นจัตวายาวก็ได้นะ ปี๋ ปี๋มันยาวนะครับ อัน ถ้าเป๋นอันสระเสียงสั้นนะ มาเป๋นอันอย่างอิดนะ <laughs> ปิดนะ อย่างนี้มันเป๋นสระเสียงสั้นต๋ายนะ เสียงจัตวามันต๋าย มันเสียงสั้นนะ หันก่อ มันต๋ายอะ <laughs> ก็จะยาวก็ได้ สั้นก็ได้ หันก่อ ก็แล้วแต่ท่านนะครับ หันก่อ แล้วแต่ท่าน หันก่อ อันนี้เป๋นลักษณะปกติตี้เฮาเกยหันทั่วไปนะครับ หันก่อ ค่าวโบราณมีมาแต่เก๊า เป๋นฮากเหง้ามาหลายร้อยปี๋ หันก่อเนี่ย อันนี้คืออันแบบอันตี้เกยหันมานะ หันก่อ มันก็คือลักษณะของเจ็ดตั๋วเตียว สามตั๋วเหลียว หันก่อ เจ็ดตั๋วเตียวอย่างใดก็คืออันวรรคแรก วรรคแรกมีสามกำ หันก่อ เนี่ยนะ เปิ้นมีสามกำก็ได้ สี่กำก็ได้นะ ก็อนุโลม สมมติว่าไอ้ค่าวโบราณนั่นมันอธิบายในตั๋วมันบ่ชัด ก็เพิ่มหื้อเป๋นสี่ได้ หันก่อ อันนี้มัน เฮาบอกว่าค่าวโบราณเนี่ยมันฮู้ละ ค่าวโบราณก็คือค่าวโบราณ หันก่อ มีมาแต่เก๊า หันก่อ อันนี้มันต้องเป๋นสี่เลย หันก่อ อันเป๋นฮากเหง้า หันก่อ เป๋นฮากเหง้า หันก่อ อันนี้สาม หันก่อ นะ อันนี้ไอ้วรรคตี้สามนี่มันสามก็ได้ สี่ก็ได้ เหมือนกับวรรคตี้หนึ่งนะ หันก่อ แต่อันนี้มันเป๋นฮากเหง้า มันอู้ฮู้เรื่องแล้วก็เอาแค่นี้ก็ปอแล้ว หันก่อ มันเป๋นอย่างนี้ หันก่อ ก็คือเจ็ดตั๋วเตียว หันก่อ อันค่าวโบราณมีสามตั๋ว มีมาแต่เก๊า วรรคตี้สองมีสี่ตั๋ว หันก่อ สอง สองวรรคนี่รวมกั๋นเป๋นเจ็ดกำ หันก่อ เจ็ดตั๋ว เจ็ดกำหรือเจ็ดตั๋ว หันก่อ แล้วก็สามตั๋วเหลียวเนี่ย เป๋นฮากเหง้าสามกำ หันก่อ สามกำก็สามตั๋วเหลียว เหลียวมาหา เอาเหง้านี่มันเหลียวมาหาเก๊าเนี่ย <laughs> มัน เปิ้นเนี่ยบาทหลังบาทหน้าก็คือ สรุปแล้วกู้บาทก็มีหลักก๋านอันนี้แหละ ไอ้เจ็ดตั๋วเตียวสามตั๋วเหลียวเนี่ย หันก่อ มันเป๋นยังไง หันก่อ อันนี้คือลักษณะของอันปกตินะครับ อันเสียงตรียาวเนาะ หันก่อ วรรคตี้สองเสียงตรียาว วรรคตี้สามนี่จะต้องเป๋นเสียงโทพิเศษ หันก่อ นี่ หันก่อ มันเป๋นยังไง หันก่อ บ่จ๋ำเป๋นจะต้องอันเอาสระเดียวกั๋นก็ได้นะครับ เก๊า ค่าวโบราณมีมาแต่เก๊า ฮากเหง้า ฮากเหง้าเมิน เมินหั้น อย่างนี้ก็ได้นะครับ หันก่อ หั้น หันก่อ มันลงด้วยเสียงโทพิเศษอะ มันก็แล้วแต่จะแต่งนะครับ ใผจะแต่งได้ก็ได้ ก็แล้วแต่นะครับ หันก่อ อันนี้คือปกติเป๋นอย่างนี้นะ เอาต่อไปนะครับ ต่อไปเฮาก็จะอู้เถิงอันตี้อู้อันต๋อนตี้สองตี้ผ่านมานะครับ <laughs> ก็อันเสียงอันต๊ายวรรคตี้สองนี่มันเป๋นอันเสียงตรีต๋ายตรีสั้นนะครับ ตรีสั้นหรือตรีต๋ายนะ หันก่อ ตรีต๋ายหรือตรีสั้น หันก่อ อะหังวันตา ดางดาน้อมนบ อันนี้เนี่ย ต๊ายวรรคตี้สามเนี่ยมันจะต้องลงด้วยเสียงตรี หันก่อ เคารพขาบไหว้ หันก่อ เคารพขาบไหว้ ฮอดเติงเถิงถา นี่นะ มันเป๋นหันก่อ หันก่อ อะหังวันตา ดางดาน้อมนบ เคารพขาบไหว้ ไหว้ลงเสียงโทพิเศษ หันก่อ ผมก็อธิบายไปแล้วนะครับ ไปเปิดไอ้นี่ ยูทูบนะครับ ดูนะครับ อธิบายไปแล้วนะครับ หันก่อ ท่านก็ไปเปิดดูนะครับ หันก่อ บางคนก็เอาไอ้เนี่ย เสียงอันตรีต๋ายมาใส่ตรงนี้แถม หันก่อ มันก็ไปผิดแบบโบราณเปิ้นนะครับ หันก่อ ฮอดเติงเถิงถา ในวันนี้เฮาจะมาอู้เถิงแถมแบบนึ่งนะครับ แถมแบบนึ่งตี้เฮาค้นเจอในค่าวอันพระอภัยมณีนะครับ ค่าวพระอภัยมณีอันต๋อนศรีสุวรรณครองเมืองเนี่ย เปิ้นอันในต๋ำนานเนาะ เปิ้นว่าไอ้เจ้าดารารัศมีเปิ้นหื้ออันเขียนค่าวอันพระอภัยมณีล้อของอันสุนทรภู่ขึ้นมาเหรอ หันก่อ ในยุคนั้น หันก่อ ก็บางท่านก็ว่าพญาพรหมเนาะ เฮาไปก่อยแล้วฮะ บางท่านก็ว่าพญาพรหม บางท่านก็ว่าอันเฮาวิเคราะห์แล้วมันก็คงบ่ใจ้พญาพรหมแล้วครับ มันก็พญาพรหมเปิ้นถ้าจะมาอัน ชำระนะครับ ชำระ ชำระก็คือปรับปรุงหื้อมันดีขึ้นนะครับ หันก่อ มันเป๋น หันก่อ เอามาก่อยเลยนะ <laughs> ลักษณะก๋านบาทขึ้นต้น หันก่อ เนี่ย บาทขึ้นต้นของอันนี่ เนี่ย ของอันค่าวพระอภัยมณี ปะทะมะ ปะทะมะ เออ นี่เสียงตรี หันก่อ ปะทะมะ หันก่อ มูละก่อนจ๋า หันก่อ เนี่ย มันเป๋นหันก่อ เปิ้นมีแค่เต้าเอี้ยนะ มะเสียงตรี หันก่อ เนี่ย เปิ้นก็ขึ้นกั๋นเยียะ เปิ้นขึ้นต้นเปิ้นบ่สำคัญละ <laughs> แต่อันบาทอันนี้ บาทอันนี้มันก็คือไอ้บาทก้อม หันก่อเนี่ย ลงเสียงตรี เสียงจัตวาต๋านะ บางคนก็เอา บางทีก็เอานี่ไปใส่ข้างบนปู๊นแหม มันยุ่งไปนะครับ หันก่อ มันอย่างอี้เปิ้นมีเต้าอี้ หันก่อ ปะทะมะ <laughs> นี่เลยเสียงตรี เปิ้นก็บ่ได้สำคัญเสียงอะหยังเต้าใดนะครับ หันก่อ มูละก่อนจ๋า เปิ้นเหมือนกับอัน เปิ้นก็ขึ้นอย่างเงี้ยแล้ว หันก่อ มันบ่เหมือนอันตี้ผ่านมาสองบาทตี้แล้วนะครับ เปิ้นก็ขึ้นมาเฉยๆ แล้วเปิ้นก็จะจ๊อยไปนะครับ หันก่อ ปะทะมะ มูละก่อนจ๋า เปิ้นก็หยุดแล้วนะ หยุดแล้ว หันก่อ เป๋นนำละ ก้อยฟังเต๊อะน้อง ตี้ของโลกา จักไขว่าต๋าแต่เก๊าเบื้องเบ้า จักสำแดงคุณ พุทธังคุณเจ้า เมื่อสมปานยังหนุ่มน้อย หันก่อ หันก่อ อันนี้คือลักษณะของก๋านขึ้นบาทขึ้นต้นของอันแถมแบบนึ่งฮะ เปิ้นก็จะขึ้นเกิ่งๆ วรรคนะครับ <laughs> หันก่อ เฮาไปกู้บทตี้ 2 นะ อันนี้บทตี้ 1 นะครับ บทตี้ 2 หันก่อ บทตี้ 2 หันก่อ หันก่อ บทตี้ 2 มาเป๋นอี้ หันก่อ หันก่อ เอาเสียงตรีมาไว้ตรงเพละ หันก่อ อัฏฐกาเล ในกาละนั้น <laughs> หันก่อ เอาเสียงตรีไว้ละ อันนั้นมันเสียงตรีอยู่บาทตี้ 1 หันก่อนะ ก็ หันก่อ บางคนก็เข้าใจ๋ว่า บางคนก็เข้าใจ๋ว่า บางคนก็อย่างอี้เนาะ บางคนเข้าใจ๋ว่าอย่างอี้ เป๋นอี้ก้า เอี้ย แล้วก็ขาดอันหายไปนี่มันสองวรรค หันก่อ วรรคตี้ 2 ก็ขาดไป หันก่อ มันบ่ใจ้ครับ มันก็จะว่าเฮาไปวิเคราะห์กั๋นดีนะ อัฏฐกาเลนั้น นั้นกับจั๊นมันเสียงตรีเหมือนกั๋นนะ ไอ้เนี่ย เพราะฉะนั้น ไอ้สองเจ้าหน่อจั๊นน่ะ นั่งต้านเส่งป๋องนะ หันก่อ นั่งตั้งเส่งป๋องนี่ว่าคือมันเป๋นบาทตี้สองแล้วครับ หันก่อ เนี่ยเป๋นอี้นะ หันก่อ หันก่อ มันก๋านขึ้นต้นมันก็มีแถมแบบนึ่งนะครับ หันก่อ มันยุคตี้มันไอ้หลังพญาพรหมมานิดๆ หรือไอ้ป๋ายๆ อะ ยุคป๋ายๆ ของพญาพรหมนะครับ หันก่อ อัฏฐกาเล ในกาละนั้น นะ เปิ้นอู้นี่เปิ้นก็ยั้งหยุดละ จักละ สองเจ้าหน่อจั๊น นั่งต้านเซ็งป๋อง ยังอยู่กุนกอง สิบป่าผ่องแผ้ว เนี่ย หันก่อ พระเจ้าเจษฐาจ๋ากับน้องแก้ว ศรีสุวรรณหน่อเจื้อ มันก็บอกว่า อันเป๋นค่าวจ๊อย มันก็จะจ๊อยกับไปอย่างเงี้ยแล้วก็ หันก่อ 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 อันนี้คือลักษณะของก๋านบาทขึ้นต้นนะครับ บาทขึ้นต้นแถมแบบนึ่งนะครับ แถมแบบนึ่ง <laughs> เปิ้นจะลงแค่อัน เปิ้นจะมีแค่อันสองวรรคนะครับ เปิ้นจะมีแค่สองวรรค หันก่อ อันจะเอาเสียงตรีมาไว้เพก็ได้นะ นั้น หันก่อ นั้น หรือไอ้บาทตี้นึ่ง หันก่อ บาทตี้นี่อันมะเป๋นเสียงตรี หันก่อ หันก่อ ปฐมะมูละก่อนจ๋าเนี่ย มันก็สุดแล้วแต่เปิ้นจะอัน สุดแล้วแต่เปิ้นจะเขียนนะ เปิ้นเขียนแค่สองวรรค หันก่อ ไอ้บาทวรรคตี้นึ่งนะครับ หันก่อ ก็หื้อต้านไปผ่อกอยนะครับ มัน อันไอ้ค่าวไอ้พระอภัยมณี อันพระอภัยมณีต๋อนศรีสุวรรณครองเมืองเนี่ย มันจะอยู่ในหลักฐานของอันตี้เปิ้นพิมพ์สมัยอันโฮงพิมพ์ป้อเลี้ยงเมืองใจ๋นะครับ หันก่อ อันนี้จะปรากฏอยู่ในนั้นครับ หันก่อ ต้านหาดูได้นะครับ หาดูได้นะครับ หันก่อ เป๋นลักษณะของค่าวกั๋นเป๋นแบบอี้นะครับ หันก่อ ต้านก็ลองไปพิจารณากั๋นนะครับ ต่อไปนี่ก็จะไปขึ้นไอ้บาทตี้สองนี่ละ บาทตี้สองเนี่ย เฮาจะอู้เถิงบาทตี้สองนี่ละ อันเนี้ย ก้อยฟังเต๊อะน้องตี้ข้องโลก๋า จะไขว่าต๋าแต่เก๊าเบื้องเบ้าเนี่ย มันเป๋นอย่างใดนะ หันก่อ หันก่อ อันไอ้บาทตี้สองนี่ก็คงประมาณสี่ต๋อนนะครับ <laughs> เพราะว่ามันอยู่ประมาณ มันจะได้ประมาณสี่ต๋อนหรือสี่แบบนั่นละ ก็ว่ากั๋นไปนะครับ ครับ วันนี้ผมก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ